สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมครับพรานไก่ครับ ครับวันนี้ผมจะพามาจับปลาหมอไปต้ม หรือไปลาบก็ได้ครับพี่น้อง มาดูปลาหมอของผมนี่ มีแต่ใส่โอ๊ะโอ๊ะเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ดูฝ่ามือผมนี่ ขู่ตะปลานิลครับ ใส่ เท่ากันเลยครับ ปลาหมอ โอ้ตัวละหกเจ็ดขีดละมั้งนี่ครับ ปลาหมอเกือบไซโล โอ้ นี่ครับ หมอนี่แข็งนี่ครับ นี่ครับปลาหมอสีทองว้าว ดูมีได้แค่นั้นนะครับ ตรงมุมตรงนี้ครับ นี่ครับ ลืม นี่ครับ นี่ นะครับเดี๋ยวจับกันครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมาจับปลาหมอกันเลยครับ จับไปกินเลย เลี้ยงมา นี่โอ้ ใส่ big ทั้งนั้นเลย big up big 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 สีทองก็มีครับนี่ หมอสีทอง ไข่ตัวโจ๊กนี่ ออกเหลือง แท้ๆครับ ผมไม่มีตู้กระจก ให้ผมไม่ได้ไปใส่ไว้ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ส่งเคอรี่เลย ส่งเคอรี่ครับไม่ตายครับ เดี๋ยวไปเอาตัวใหญ่กัน โอ้ นี่ครับ ฝ่ามือผมน่ะ อือ ใหญ่เท่ๆ ใหญ่ครับใหญ่แม่นไหม ไซ big size big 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 up big up ปลานิล โอ้ ตัวนี้ผมชอบครับ ชอบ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  big size big size อื โอ้หลายแล้วครับ เดี๋ยวไว้กินวันหลังนะครับ นี่ก็ หมด เกือบห้าหกโลเลยครับนี่
เดี๋ยว โอ้
ประมาณนั้นครับ เอาครับ เดี๋ยวคอยไปดูทางตอนทำอาหารครับว่าจะทำอะไรกิน ย่างหรือจะต้มครับ ตามชมครับ
ตอนล่าง เออ คอยเสิร์ฟ
นี่ครับพี่น้อง ปลาหมอ ชูชี เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ